ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ฉบับเม็ดเดียว และเลขธูปของอาจารย์แบงค์จัดให้
วันที่ 6 ตุลาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขธูปงวดนี้ 296 จับวิน 29 26 และ 96 แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ 109 จับวิน 10 19 และ 09
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์แบงค์จัดให้
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ